สวัสดีค่ะ พวกเราชั้นประถมศึกษาปีที่6/4วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงการที่พวกเราสนใจ โดยการที่เพื่อนๆในชั้นเรียนร่วมกันโหวตหัวข้อที่สนใจ ผลปรากฏว่ามะละกอเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากที่สุดค่ะ
ครับ พวกเราได้เล่าประสบการณ์เดิมที่เพื่อนๆของเรามีเกี่ยวกับมะละกอ เพื่อนๆของเรามีประสบการณ์แตกต่างกันครับ
ต่อไปเรามาดูประสบการณ์เดิมของเพื่อนๆกันครับ ฉันชอบกินมะละกอ
ฉันชอบกินมะละกอ
ผมเก็บมะละกออยู่หลังบ้านผมปลูกมะละกออยู่หลังบ้าน
ซื้อมะละกอมากินนะ
ผมเห็นมะละกอครับ ผมเห็นมะละกออยู่หน้าบ้านครับ
ชอบกินมะละกอ
มะละกออยู่หลังบ้านครับ
ฉันปลูกมะละกอ
ยายฉันปลูกมะละกอที่สวน
ฉันกับลูกพี่ลูกน้องช่วยกันเก็บมะละกอไปทำส้มตำค่ะ
ฉันปลูกมะละกอ
ฉันชอบมะละกอ
มะละกอ ผมปลูกมะละกอที่บ้านของกู
ฉันกินมะละกอ
ต่อไปเรามาดูคำถามที่พวกเราอยากรู้กันค่ะ ของฉัน ฉันอยากรู้ว่ามะละกอใช้เวลาปลูกกี่เดือน
มะละกอออกลูกอย่างไร
มะละกอทำอาหารอะไรได้บ้าง
ทำไมต้นมะละกอเพศผู้ถึงไม่มีลูก มะละกอปลูกกี่ปีถึงจะได้กิน
มะละกอมีกี่สี
หลังจากที่พวกเราได้บอกเล่าประสบการณ์ต่างๆ แลกเปลี่ยนกันในชั้นเรียนแล้ว เพื่อนๆต่างมีคำถามมากมายเกี่ยวกับมะละกอ และพวกเราได้ไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมกันค่ะ
จากการที่พวกเราได้ไปศึกษาเรื่องมะละกอ มะละกอเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ อยู่ในเขตร้อนของทวีปอเมริกา ได้มีการนำเข้าไปขยายพันธุ์ทั่วโลก สามารถบริโภคได้ทั้งผลดิบและผลสุก มะละกอแพร่เข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ต้นมะละกอปลูกไปประมาณ 5-6 เดือน จะสามารถบริโภคผลดิบได้ และได้ถ้าหากต้องการกินผลสุก ให้รอไปประมาณ 8-10 เดือน และนี่คือผลงานของพวกเราครับ
มาดูพันธุ์มะละกอกันครับ พันธุ์มะละกอมี7ชนิด 1. มะละกอแขกดำสูง 2-4 เมตร ใบหนาดอกติดเร็วให้ผลไว ผลหนักประมาณ 1.7 กิโลกรัม เมื่อผลสุกผล เนื้อจะมีสีแดงหวาน
2. มะละกอท่าพระทนโรคใบด่างดวงแหวน ผลดิบจะมีเนื้อกรอบผลสุกจะมีเนื้อสีเหลืองอมส้ม
มะละกอโกโก้ต้นเตี้ยใบยาว สีทั้งสีน้ำตาล สีม่วงเข้ม หรือสีเขียวอ่อน มีดอกตัวผู้มากตัวเมียน้อย
มะละกอสวนน้ำผึ้งมีก้านใบยาวมีเนื้อสีส้มมีรสชาติหวาน
มะละกอจำปาหยะต้นใหญ่แข็งแรงใบและก้านสีอ่อนสีเหลืองเนื้อไม่แน่น
มะละกอเรดเลดี้ต้นเตี้ย เนื้อผลสุกแข็ง สีแดงชมพูรสหวาน มะละกอสีทองเมล็ดเยอะ ผิวของผลมีสีเหลืองทอง เนื้อสีเหลืองรสชาติหวาน
พวกเรากลุ่มการจำแนกเพศของมะละกอ พวกเราได้ไปค้นคว้าหาความรู้มาดังนี้ค่ะ
ต้นมะละกอมีลักษณะดอกได้3ชนิด หนึ่งต้นจะสามารถผลิตดอกได้เพียงชนิดเดียวเท่านั้น คือ ต้นที่มีดอกเพศผู้ male flower
ดอกเพศเมีย feminine flower หรือดอกที่มีทั้งเพศผู้และเพศเมียในดอกเดียวกัน hermaphrodite flower
เป็นดอกที่มีช่อดอกยาว ดอกมีขนาดเล็ก กลีบดอกเชื่อมติดกันเป็นช่อๆ แล้วแยกส่วนปลายเป็น5กลีบ มีเกสรตัวผู้10อัน และเกสรตัวเมียจะลดลงเหลือเกสรเล็กๆ ซึ่งไม่สามารถทำให้เกิดผลได้
เกิดบริเวณข้อของลำต้น มีก้านสั้น กลีบดอกแยกออกจากกัน5กลีบ เกสรตัวเมียมีขนาดใหญ่เด่นชัด
เกิดบริเวณข้อของลำต้น เช่นเดียวกับการเกิดดอกตัวเมีย มักจะเป็นช่อดอกสั้นๆ เป็นกลุ่ม มีทั้งดอกตัวผู้และดอกสมบูรณ์เพศในต้นเดียวกัน
การดูแลและรักษาต้นมะละกอ 1. การให้ปุ๋ยเมื่อติดดอกออกผลแล้วสูตร 11 ถึง 21
2. การรดน้ำ รดน้ำละ2ครั้ง เช้าเย็นไม่ควรให้น้ำท่วมขังเพราะเกิดอาการบวมและเน่าตายได้
3. ประคองต้นกล้าเพื่อค้ำยันพยุงลำต้นไม่ให้ต้นมะละกอล้ม
วงจรชีวิตของมะละกอมีดังนี้
มะละกอจะลงปลูกถึงออกดอกใช้เวลา 4 เดือน ต่อไปอีก 3 เดือนจะได้มะละกอที่ดิบกว่า จะเก็บผลสุกกินได้รอไปอีก 2 เดือน จากนั้น จะปลูกมะละกอ เก็บและเก็บผลสุกใช้เวลาต่อไปอีก 9 เดือน วงจรชีวิตมะละกอมีดังนี้ นำเมล็ดไปปลูก แล้วก็จะได้ต้นอ่อน แล้วก็จะได้ต้นไม้ ที่เจริญเติบโต แล้วก็ออกดอก มีผล มีเมล็ด แล้วก็สามารถนำไปปลูกใหม่ได้ แล้วก็ได้ต้นอ่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ
ผลดิบนิยมกินเพื่อขับลมขับพยาธิ และผลสุกนำมาทำอาหารได้จะมีสารอาหารและวิตามินที่จำเป็นต่อร่างกาย รากนำมาต้มดื่มมีสรรพคุณ แก้หนองใน ขับปัสสาวะและบำรุงน้ำนม
ยางมะละกอมีเอนไซม์ย่อยโปรตีนหลายชนิด มีการนำไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ ผลิตเบียร์และผลิตเนื้อสัตว์
เม็ดมันไปตากแห้งผสมกับเมล็ดฟักทอง แล้วผสมน้ำนำไปพอกแผลหนอง หรือข้อเพื่อลดอาการปวด
เปลือกมะละกอใช้ทำเป็นอาหารหรือสีผสมอาหาร
ยอดต้นอ่อนและใบอ่อนสามารถทำอาหารได้
และนอกจากนี้พวกเราได้ไปทัศนศึกษาณศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสีคิ้ว ซึ่งเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียน เป็นประสบการณ์จริงที่พวกเราได้เจอค่ะ ได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับพันธุ์มะละกอชนิดต่างๆ
ค่ะ และเราได้เรียนรู้และดูส่วนประกอบของมะละกอ และได้ทั้งศึกษาเพศของมะละกอ ซึ่งแบ่งออกเป็น3เพศด้วยกันค่ะ เราสามารถสังเกตเพศของมะละกอได้จากดอกของมะละกอค่ะ
นอกจากนี้พวกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำอาหาร โดยการที่พวกเราได้ตำส้มตำฝีมือตนเองอร่อยๆอีกด้วยค่ะ
ต่อไปมาชมการปั้นดินน้ำมันกันครับ
ผลงานปั้นดินน้ำมันของเรามีตะกร้าใส่มะละกอค่ะ
มีเรือขนส่งมะละกอครับ
มีครกไว้ทำอาหารหรือประกอบอาชีพครับ
มีต้นมะละกอไว้ออกดอกผลครับ
งานของกลุ่มพวกเรา เราได้ปั้นดินน้ำมันค่ะ
ดินน้ำมันมีโต๊ะวางมะละกอค่ะ แล้วก็ซิงค์ล้างสำหรับมะละกอค่ะ
ดินน้ำมันมีส้มตำค่ะ แล้วก็ต้นมะละกอค่ะ
ผลงานในครั้งนี้พวกเราได้ช่วยกันออกแบบและร่วมกันปั้นค่ะ
และนี่คือส่วนประกอบของต้นมะละกอ 1 ผล 2 ใบ 3 ดอก
ส้มตำเป็นอาหารที่คนอีสานมักชอบกินกัน นี่คืออีกผลงานหนึ่งของกลุ่มพวกเราที่ได้ทำงานปั้นดินน้ำมันกันครับ
และนี่คือวัตถุดิบของการทำส้มตำมีปลาร้าพริก มะเขือและมะละกอ และอีกมากมาย
และมีอุปกรณ์การทำอาหารส้มตำครับ 1. สาก 2. ครก 3. พริก และอื่นๆอีกมากมาย
คือผลงานปั้นของกลุ่มพวกเรา มีต้นมะละกอ
ซึ่งปลูกอยู่ข้างๆแอ่งน้ำธรรมชาติที่มีสภาพแวดล้อมเหมาะสม
มีอาหารและของหวานที่ทำมาจากมะละกอค่ะ มีวัตถุดิบและอุปกรณ์ในการทำอาหาร
นี่คือผลงานของกลุ่มผมครับ
หลังจากที่พวกเราได้ศึกษานอกห้องเรียนและศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงงานมะละกอครั้งนี้ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
สำหรับวันนี้พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6/4ต้องขอขอบพระคุณคุณครูและวิทยากรที่ให้ความรู้ในการเรียนโครงการในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ